สวัสดีจ้า โอ้ยร้อน อู้ร้อนอะไรอย่างขนาดนี้ ร้อน เดี๋ยวไปเอามีดก่อน โอ้ พินจะเอาผักคะน้าลวกใส่ช่องแข็งไว้กิน ป้าเขาเก็บมาให้ พอดีแกมาเอารถมอเตอร์ไซค์ของพินด้วย อันลุงแกจะไปซ่อมให้ ลุงเกงไปซ่อมให้เพราะว่ายางรถมันรั่ว มันแบนตรงจุด พอดีแฟนของป้าเนี่ย แกบอกว่า ฉันรู้แล้วว่าวันนั้นน่ะ ยางมันแบนนะฉันรู้ ฉันก็คิดว่าเธอจะนั่น คิดว่าเธอจะเอารถไว้ เธอก็ไม่เอาไว้ เธอเอากลับบ้านเลย ก็เอากลับบ้านหนู แล้วก็พอดีป้าเขาเห็นพินบ่นว่าอยากกินของเปรี้ยวๆ แกก็เลยเก็บมาให้ พลุมโม เก็บมาให้เขาเยอะแยะเลย เดี๋ยวถ้าว่านั่นพินก็จะเอาดอง ดองไว้กิน ผักคะน้านี่ก็ป้าแกบอกว่า มันเหลืออีก ป้าไม่ได้ตัดมาเยอะหรอก ตัดมาให้เองแค่เนี้ยแหละ เออ ไปบอกจ้าไม่เป็นไร เดี๋ยวว่างๆ ถ้ารถมันซ่อมเสร็จ เองก็ไปเอา แกว่าอย่างนี้เนาะ แล้วก็จ้า แล้วก็ พี่สาวของแฟนเก่าอีกคนนึง อยู่บัวละแง่ แกก็บอกเดี๋ยว ว่าถ้ามะละกอ เอ้ย ว่ามะละกอ <laughs> โทษที ถ้าฟักทองมันลูกใหญ่ แกจะตัดไปให้ แกว่าเดี๋ยวแกจะดูให้ แต่พินบอกว่าพินยังไม่อยากเอาหรอก เพราะว่า เราจะไปเที่ยวต่อ คือเราก็เลยว่ายังไม่อยากได้ แล้วลูกสาวก็จะพาไปเที่ยว พาไปเที่ยวงานไทยเสร็จ เขาก็จะพาไปเที่ยวที่ไหนเขาก็ไม่รู้เขาบอกแม่แล้วหนูจะพาแม่ไป เราก็เออไปก็ไป แม่ก็ยังว่าแหละ ยังไม่ค่อยอยากจะไปไหน อยากจะอยู่แต่บ้าน พอลูกสาวบอกแม่เดี๋ยวหนูจะพาเที่ยวไม่อยากให้แม่นั่นเดี๋ยวก่อนเขาทำงาน เดี๋ยวเขาทำงานแล้วเขาไม่มีเวลาพาไปไหนไปเที่ยวที่ไหน แต่ว่า พักนี้พินก็ไม่ค่อยได้ถ่าย ลูกสาวหรอกเพราะว่าพินว่าไม่ค่อยนั่น พินก็ถ่ายเฉพาะของตัวพินแล้วก็ วันนั้นเราไปเดิน ตลาดนัดก็ถ่ายเฉพาะตัวเอง ก็จะถ่าย โอ้ยร้อน วันนี้มันร้อนอะมันกี่องศากันแน่ไม่รู้ โอ้ตายแล้ว เมื่อกี้ยืนเอายืน ลุงก็เอารถ มอไซค์พิน เอาขึ้นไอ้รถ พ่วง เอาขึ้นไปเนาะแกจะไปทำให้อะนะ เอาขึ้นไปโอ้โห ยืน เหงื่อไหลย้อยเลยบอกลุงลุงหนูไม่ไหวแล้ว ลุงบอกลุงก็ไม่ไหว แต่ลุงก็ต้องทำให้มันเสร็จ <laughs> ป้าบอกเอาเลย สองคน อันน้องน้องกับพี่เขยก็ว่าอย่างเงี้ยป้าแกว่า ทำกันโลดสองคนทำเจ้าทำกันโลด ป้าเขาก็มานั่งอยู่ที่ร่มแหละ แล้วบอกนั่งที่ร่มก็ร้อนด้วย เราก็ยืนช่วยกันมัดกันลง ก็ร้อน พินถอด ตัวชาร์จแบต แบตเตอรี่ ตะกี้มันตัดไม่รู้มันเป็นไรตัดมีคน อะไรตัด เดี๋ยวพี่จะเสียบก่อน โอ้ยมันร้อนอะไรขนาดนี้ ร้อนซ้ำๆอยู่เมืองไทยเลย เสื้อเนี่ยแฉะเลย พินจะ ตัดอย่างนี้แล้วก็ ส่วนก้านไอ้ตรงก้านแข็งๆนั่นพินก็จะปอกมัน พินก็จะ เอาใส่ตู้แข็งไว้ เราอยากกินราดหน้าป้า <coughs> ป้าเขาไม่รู้นะเนี่ย ป้าแกไม่รู้ แกไม่รู้ว่าผักคะน้ามันลวกแล้วใส่ตู้แข็งได้แกไม่รู้ มันก็เลย เอาให้แกดู ว่าป้าลวกอย่างนี้แล้วก็ไปนั่นพอลวกพอนั่นแล้วก็ไปอะไรเขาเรียกน็อกน้ำเย็นบ่ มันก็จะเขียว แล้วก็บีบขึ้น ใส่ตู้แข็ง เอาไว้ อยู่เมืองนอกมันต้องทำอย่างนี้เนาะ อยู่เมืองไทยไม่ต้องทำหรอก เมืองไทยมันหากินง่ายเมืองนอกมันหากินยาก แถมแพงอีกนะ 4-5 ต้นเอง ตั้งเท่าไหร่อ่ะ30 กว่ากับ40ละ แต่พิงก็ไม่ได้ซื้อผักกินนานแล้วล่ะผักไทย ยังกินแต่ผัก ร้าน แขกมั่ง ร้าน อีก้า ห้างของเมืองนี้ ยังไม่ได้ค่อยกินหรอกไทยน้อยครั้งที่จะซื้อกิน เพราะว่า มันแพงแต่ก่อนเนี้ยกินอยู่พอกินได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหว แล้วเราไม่ได้ทำงาน ด้วย ก็เลย ได้ซื้อหรอก หน้าร้อนไปปลูกเอาเอง หน้าร้อน ปลูกเป็นปลูกเอาเอง ป้าแกเห็นต้นฟักทองของพิน แกบอกป๊าด มันคือใบใหญ่แท้แกว่าทำไมใบมันคือใหญ่แท้ใหญ่ ใบใหญ่ ไม่รู้สิป้า เลยบอกป้าจำได้ไหมสมัยที่หนูปลูกอยู่บ้านเก่าอ่ะที่หนูอยู่บ้านหนูนะที่ตอนนั้นแฟนหนูยังไม่ตายอ่ะ ป้าจำได้ไหมหนูปลูกผักอะไรหนูก็งาม ใบกระพงกระเพราอะไรของหนูเขามีเกิด ผัก ที่เขาบอกว่าไม่เกิดหนูเอามันเกิด แกบอกจำได้มึงเนี่ยปลูก เป็นคนที่ปลูกผัก งาม ใช่ งามแต่ว่าไม่รู้มันจะงามไปถึงไหน ก่อนนั้นพินปลูกโอ้โห ว่านผักพิน ปลูก ชอบปลูกนะแต่ก่อนเนี้ยชอบปลูกแต่ไม่ชอบกิน ชอบปลูก ปลูกแล้วเขาเรียกอะไรแจก ให้พม่ามั่ง ให้คนไทยมั่งพม่ามั่ง แจกให้เขากิน แล้วแต่ก่อนนี้เนาะ อันเขามีงานงานวัดงานอะไรเงี้ย เกี่ยวกับงานไทย พิงก็เก็บไปให้เขา แต่ทุกมื้อนี้ มันไม่มีอย่างนั้นแล้ว ทุกมื้อนี้อยู่แบบไม่มี พินอยู่ไปงั้นแหละป้าแกก็บอกไม่ต้องไปท้อหรอกลูกเอ้ย บางครั้งบางวันพินก็ท้อกับตัวเอง แต่ป้าแกก็บอกสู้ๆอยู่ให้ได้ ไม่ต้องอยู่เพื่อใครอยู่เพื่อ ตัวเองแต่ว่าอย่างนี้ เอาบอกป้าแล้วป้าไม่ให้อยู่เพื่อลูกเพื่อหลานเนาะบอกโอ้ยมึงไม่มีหลานหรอก มีก็มีแต่หลาน มันไม่ใช่หลานตัวเอง เป็นหลานของชาวบ้านชาวเมืองเขาเหมือนกับ ตัวเอามาเป็นหลานตัวเอง เอาก็มาเรียกยายยายเนาะก็เลยว่า แกก็หัวจน เราอยากได้หลานแต่ลูกสาว คือพูดกับลูกสาวแล้วลูกสาวบอกแม่ อย่าเพิ่ง เอองั้นก็ มีลูกมาอะไรกันมานั่นเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะไปยังไงมาไง ก็มีป้า พี่สาวของแฟนเนี่ยแหละก็นับถือกันนี่แหละ นับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ขนาดแฟนคนไทยนะขนาดว่าเลิกกับเขาไปแล้วพินก็ได้พี่สาวของแฟนคนไทยนี่แหละ ที่แกเอามา เอาพินมา แกบอกว่า น้องชายแก ทำ แบบเลิกกับพินแล้วอะไรเงี้ยไป มีผู้หญิงใหม่น้องชายแกเนาะ โมโห เดี๋ยวมันมีใหม่เหรอ มันมีเหรอ เดี๋ยว แกก็พูด พอแกรู้ข่าวแล้วแหละก็โมโห แกลงไปแกก็ เอาพินขึ้นมาเลย เอาพินขึ้นมา แกบอกว่าถ้าพ่อแกมีชีวิตอยู่อะ พ่อน้องชายแกกลัวพ่อ พ่อพูดคำไหนก็คำนั้น แฟนของป้าแกก็ ตอนแรกแกบอกฉันไม่อยากเอาพินมาสงสารลูกเขา แล้วลูกเขาจะอยู่ยังไง แต่ก่อนมีลูกชาย คือลูกชายพินอะคือ ยังไงอะ เขารักมาก ฝรั่งอะเขารัก รัก มาก ก็พี่สาวแฟนก็เลยพูดว่า เธอรักเขาไหม เธอจะให้อนาคตเขาได้ไหมอะไรเงี้ย เขาก็เลยคิดไปคิดมา ก็ให้ ก็เลยอะเอาแม่เข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเข้ามาแต่ว่าอันนี้พูดปลอกกันนะ เลยว่าพอพูดถึงลูกชายพินตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้จะนั่นเนาะพินก็ไปทำพาสปอร์ตเนี่ยแหละ พี่ก็เขาก็ถามว่ามีลูกกี่คน พินก็จะบอกว่ามีสองคนพินก็ไม่ได้แต่หาลูกสาว เพิ่งมาทำ พอนั่นมา พินก็เลยไปพูด ตอนแรกอะ แฟนพินฝรั่งเขาคิดว่าพินมีลูกคนเดียว พินก็บอกว่าฉันไม่ได้มีคนเดียวนะ ฉันมีสองคน แต่ฉันยังไม่อยากเอาคนนั้นมา ให้เขาอยู่กับพ่อเขาก่อน เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้นั่นเนาะยังไม่ได้ไปหา ไม่เคยติดต่อกัน พอพินลงไปพินก็ไปพูดนั่น ไม่ได้เอามา เพราะว่าพินก็บอกกับแฟนพินนะ สงสาร สงสารแค่แค่แก้แค่แก้เขาอยากเจอเพื่อนเขาเขาอยากเจอพี่เขาแต่เขาไม่เคยเจอเลย ตั้งแต่เขาเล็กยันโต พินก็ว่าอย่างเงี้ยพินก็พูดกับเขา ไข่หนอนต้องคอยดู แล้วก็เอาออก เนี่ยไข่ เนี่ยเอาออกนี่ กินก้านมันก็ได้ตัว โอ้ย โอ้ร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวพินจะตัดแล้วก็ไปลวก ใส่ช่องแข็งแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ